ขอให้ปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นจริงเนาะพี่น้องเนาะหลายๆด้านที่เพิ่นที่เพิ่นให้ความหวังกับเราไว้เนาะจั่งใดก็เตยก็ขอเตยก็หวังคือกันล่ะจ้ะพี่น้องหวังว่าบ่หวังก็หวังเล็กๆคือกันล่ะว่า มันสิเป็นจริงได้บ่ถ้าเป็นจริง ถ้าเป็นจริงอีหลีก็คือแบบ คือสิเป็นบุญเป็นบุญ เป็นบุญเตยคักแท้เป็นบุญครอบครัวคักแท้ ที่มีคนอุ้มคน คนยังเมตตาเราอยู่จั่งซี้จ้ะคือสิเป็นบุญเจ้าของแรงแท้ จักว่าเพิ่นเป็นไผเนาะพี่น้องเนาะ ก็กราบขอบพระคุณหลายๆข่าวหลายๆสื่อที่เพิ่นนำเสนอออกไป จั่งใดเราก็รอ รอรอลุ้นเนาะพี่น้องเนาะขอให้มีปาฏิหาริย์อีหลีเนาะ บารมีอีหล่าอาศัยบารมีอีหล่าแหละจ้ะพี่น้องจ๋า คันบ่มีบารมีอีหล่าทุกคนก็คือสิบ่รู้จักกับเตยกับกับ ทุกคนรู้จักพี่มอดอยู่แหละ แต่ว่ากับเตยคนทุกคนคือสิบ่รู้จักเนาะพี่น้องเนาะ กับบารมีอีหล่าทั้งนั้นแหละจ้ะกับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่าน เอฟ ซี ของศิลปินทุกๆท่าน เพิ่นให้ความรักความเมตตากับกับเตยเนาะ อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างก็ บุญวาสนาแหละพี่น้อง บุญวาสนาละที่มีต่อกัน ทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้ขึ้นอยู่กับบุญวาสนา แล้วก็ความเมตตาของพี่ของน้องเรา ที่ ที่เป็น ที่เพิ่นคอยอุ้มคอยชู กับครอบครัวเนาะจ้ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุผู้สุคนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุผู้สุคน และ เอฟ ซี สาวน้ำยืน รวมไปถึงมือกล้อง
เอาหน้า
มือกล้องเจ้ามี เอฟ ซี แล้วเด้
เอาหน้าหล่อๆของมือกล้องมาให้ เอฟ ซี มือกล้อง
ผู้คิดฮอดบ่
เออคิ้วอีกล่ะ
ฮะ
<laughs> ผู้คิดฮอดว่า
โอ้ ผู้คิดฮอดบ่มื้อคืนนี่มีคอมเมนต์
เออ คุณสิโรจน์บ่หรือจั่งใด
คุณสิโรจน์แหม
มีปัญหาหยังนักหนากับผมเดี๋ยวนี้ฮะ
อันเสื้อสีฟ้าน่ะเพิ่นว่า อันผู้เสื้อสีฟ้าน่ะเพิ่นว่าอิหยังก่อ
<laughs> เออ
สาวน้ำยืนเห็นคอมเมนต์เข้ามาอยู่ก็อยากหัวแหม
เออ
เลายังบ่ทันได้ไปไสเดะ เลายังเป็นกำลังใจให้
คุณ
ช่องสาวน้ำยืนคือเก่า
คุณสิโรจน์ว่าติ
สิโรจน์ขจรวงศ์บ่เนาะนามสกุลเลาสาวน้ำยืนเริ่มจำได้แล้ว
บ่ คนทางใดน้ออยากรู้
นี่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 เพิ่นผู้เสื้อฟ้า
อืม
คือสิเบิดเวียกคักเนาะ
อืม
มานั่งอมขี้แข้ว อันท่าต้อยนำเมียเพิ่นว่า ก็คือก็แสดงว่าบ่ เลาบ่ได้ว่าร้ายเดะแบบนี้ เลาเป็น เอฟ ซี เดะนี่ขอบคุณหลายๆเด้อคุณสิโรจน์เด้อ
ตะกี้ก็แซะอีหล่าแซะ
เออ
เอฟ ซี อีหล่าแซะสาวน้ำยืน
บ่ แซะสาวน้ำยืนว่านางโฆษก
บ่มีหม้องแซะแล้วเนาะบัดตานี้เนาะอืม
แซะสาวน้ำยืนว่านางโฆษกนี่คือสิเกิดมาเชียร์อีหล่าอย่างเดียวหั้นนะ
อืมบัดตานี้คือสิบ่มีหม้องแซะแล้วเนาะ
กับ <chuckles>
มาแซะฮอดมือกล้อง แต่ก็สร้างเถาะวะ เป็นความทุกข์ของเจ้านะบ่แม่นความทุกข์ของข้อย
กับ <chuckles> บ่ เพราะเลาก็อาจจะทักทาย แต่ภาษาทักทายเลาเป็นแบบนี้ ขอบคุณคุณศิโรตม์ <chuckles>
บ่แม่นบ่แม่นมันเป็นนำทัศนคติตั่วคนเรา เป็นนำความคิดน่ะนะ
เออ จ้ะ
คนเราคิดลบก็ลบ
จ้ะ
เบิดชีวิตเดะ
จ้ะเอา
พ้อแนวใดก็มีแต่แนวลบลบเดะบัดตานี้
จ้ะเอาจั่งซี้
เออคนอืม
เอาจั่งซี้ บัดตานี้ มื้อนี้นะคะ เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ อ่า ก่อนหน้านี้เราจะเห็นข่าวเรื่องผ้าห่มแดง ของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง
โอ้ที่
อืม
มีคนจะ
ประมูล
ประมูล
แม่น
ก็บ่แม่นประมูล ประมูลมันต้องมีคนแข่งน่ะนะ แต่ว่าหมายความว่ามีคนเสนอราคาให้ เอ่อให้
อา
อ่า ผ้าห่มแดงเนี่ย มี มีมูลค่าล้านสอง
แม่น
อืม
ก็คือจริง ๆ แล้วก็ทีแรกเขาเว้ามาจั่งซี้เนาะ ก็ยังบ่ทันรู้ว่าจะเอาจริงบ่
อืม
แต่ถ้าใครอยากได้แล้ว แล้วพูดเข้าไปเนี่ย ก็คือส่ำประมูลเข้าไปนั่นล่ะ ก็เลยมีหลายคนเว้าอยู่ว่าเป็นคอนเทนต์บ่ สร้างกระแสซื่อซื่อบ่
อือ ๆ ๆ
หรือจะเกิดขึ้นจริงแบบมีปาฏิหาริย์จาก อ่า อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ย สาวน้ำยืนว่าถ้าฮักมากพอ เงินล้านกว่าบาทนี่สำหรับบางคน เขาคือเศษเงินเขาเจ้าเดะ
แต่ก็ มันก็จะต้องมีมูลนั่นล่ะเนาะ
แม่นบ่ แม่น
มันต้องมีมูลนั่นล่ะ พ่อยุทธจั่งได้เอาออกมาเว้า
ก็มีคนเสนอเลาอีหลี เพียงแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้รับการติดต่อแบบชัดเจน
เออ ๆ แม่น
บัดตานี้ความรู้สึกหม้องนี้คือเราเห็นมื้อนั้น ไอ้คำม่วนเนาะ ไอ้คำมอสนั่นล่ะ ไอ้คำม่วน อุ๊ย เลาท่องคาถาอีหล่าอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง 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 อ่า ให้ช่วยพ่ออีหลี
อ้าวเป็นหยังคือได้ท่อง
เอ้า ก็เพราะว่าบุญบารมีของอีหล่าเดะ
อืม
เอฟ ซี อีหล่าเดะ ผู้ที่เว้าเข้ามาน่ะ
อืม
คือผ้าห่มผืนนั้นคือผ้าห่มที่อีหล่าห่มแม่นบ่
อืม
ห่มตั้งแต่เข้ามาวง อ่า ตอนที่ใหม่ใหม่
อืม
ห่มอยู่ใต้ท้องรถ
สามสิบล้อนั่นบ่
อั่นหก หกสิบล้อ
หกสิบ ล้อ
<chuckles> หกสิบล้อเออ
หกสิบล้อ
เฮกันทั่วบ้านทั่วเมืองอะ เออ หกสิบล้อน่ะ
เออ
บัดตานี้
<chuckles>
ผู้ใดก็อยากได้ ผู้ใดก็อยากเก็บไว้แม่นบ่ ถ้าไปซื้อผ้าห่มทั่วทั่วไป อุ้ย เงินล้านกว่านี่ มันสิบ่ซื้อได้โกดังหนึ่งพู้นบ่คือว่า
ฮ้วยเบิดโรงงานพู้นแหล้ว <laughs>
แต่ว่าเนี่ยไผก็อยากได้ผ้าห่มบางบางผืนนั่นล่ะ บัดตานี้ความรู้สึกไอ้คำม่วน
อืม
ไอ้คำมอสเนาะ เลาก็ท่องคาถาอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เออ ให้ช่วยพ่อเด้อ ถ้าแม่นเป็นไปได้อีหลีนี่ก็คือ ก็เว้าเลยว่าบุญบารมีเพิ่นตรงกัน
เพราะว่าคันมีคน
แม่น
ซื้ออีหลี
ถ้าพ่อ พ่อยุทธปล่อยไปอีหลีเนาะ
เออ
เพื่อจะช่วย
เออ
ช่วยเสี่ยวเนี่ย
อืม
อุ๊ย เลาดีใจเลา
เพิ่นบอกว่าเงินล้านหนึ่งนี่
ค่ะ
สิเอาไปปิดหนี้ให้อ้ายคำมอสว่าติ อ้ายคำม่วน
แม่นแม่น
พ่อยุทธก็บอกว่าข้อยเอาแสนหนึ่งก็พอให้อีหล้าแสนหนึ่ง <laughs>
แม่นให้อีหล่าอีกแสนหนึ่งแม่นบ่ บัดตานี้ก็เลยไปเบิ่งความรู้สึกของพี่เตย
อือฮึ
พี่เตยเมียของอ้ายคำม่วน
อืม
อ้ายคำ อ้ายคำมอสเรานั่นล่ะนะคะ
อืม
ก็คือเลาบอกว่าเลาขอบคุณ ขอบคุณเบิดสุผู้สุคนที่ขาดบ่ได้คืออีหล่าอุ๋งอิ๋ง เพราะว่าบุญบารมีของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง แล้วสิ่งที่เว้ากันว่าผ้าห่มแดงเนี่ย ถ้าจะซอยครอบครัวเราอีหลีเนี่ย ถ้าจะมีคนซื้อไปประมูลไปเนี่ย อ่า ขอซื้อไปเก็บไว้เนี่ย ในราคา หนึ่งล้านสองแสนบาทอีหลีเนี่ย ก็ถือว่าบุญบารมีแผ่มาหาครอบครัวเรา มาหาเรา เรา เราซึ้งน้ำใจไหม เราขอบคุณอีหล่า ขอบคุณสุผู้สุคน แต่เราบอกว่าถึงมันจะไม่เกิดขึ้นจริง สมมุตินะ เรื่องนี้บ่เกิดขึ้นจริง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราตอนนี้ บ่ว่าจะเป็นการที่ได้รับความช่วยเหลือจากหลายคู่หลายคนเรื่องกาแฟ วิ่งเว้าแน่อ่า
อืม
ทางบ้านครอบครัว แม่นบ่ เรื่องเฮ็ดส้ม
อืม
อืม ส้มหมูส้มงัวเราน่ะเนาะ ที่อุดหนุนส้มคำมอดน่ะค่ะ กะอีกหลายอย่างที่มาฮอดมาถึงเรา มาลัยน้ำใจที่มีให้ไอ้คำม่วนบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ส่ำนี้เราก็ถือว่ามัน คือมัน มันกลับขึ้นมาใหม่แล้วในชีวิตเราน่ะนะ
คือฟังเมียไอ้คำมอดเว้านี่นะ
ค่ะ
ก็คือบ่น่าเชื่อเลยว่า จากคนที่คิดกันว่า จักสิหันหน้าไปพึ่งผู้ใด
แม่น
คือสิมีแต่เฮานี่ล่ะ อ่า
แม่น
พ่อแม่ลูกนี่ล่ะบ่นั่นนะ เออ พอมาได้มาอยู่สาวน้อยปุ๊บนี่เนาะ
ค่ะ
กำลังใจ
มันมาก่อนเลยกำลังใจ
กำลังทุน
ค่ะ
กำลังทุนทรัพย์
ค่ะ
เอ่อ ที่หลั่งไหล อ่า ไปเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของไอ้คำมอดนะครับ
ค่ะ
ทุกทิศทุกทางนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เราก็บ่เคยคาดหวัง
ค่ะ
บ่คิดว่าสิพ้อนำ
เนี่ย
อืม
ใน ในชื่อหัวข้อคลิปเนี่ย เอื้อยเลาว่าไม่น่าเชื่อ เนี่ย
อืม
ไม่น่าเชื่อ ก็ต้องเชื่ออืม
อืม
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นเหมือนปาฏิหาริย์ เพราะว่าครอบครัวนี้มีความรู้สึกว่า มีความรู้สึกว่าแนมหาไผบ่ได้แล้ว
แม่น แม่น
มัน มันหมดสิ้นแล้ว เหลือแต่เรานี่บ่นี่
เออ
แบบความรู้สึกมัน มันคักแล้ว
มันก็คือจัก จักสิหันหน้าไปทางใด เออ จักผู้ใดสิมาช่วย จักสิไปเอ่ยปากกับผู้ใด คือสิมีแต่พ่อแม่ลูกนี่ล่ะ พอมาอยู่ในครอบครัวสาวน้อย
อัน
มันเปลี่ยนไปเลยไหมพี่น้อง
ค่ะ
พลัง เอฟ ซี ของสาวน้อย พลัง
แม่น
เอฟ ซี ของอีหล่า บุญบารมีที่อีหล่า เอ่อ
แม่น
สะสมมาเนาะพูดถึงเนาะอืม
คักหลายพี่น้องค่ะ คักหลายมาฮอดมาถึงครอบครัว อ่า ของ ของพี่เตยกับอ้าย
อืม
อ้ายคำมอด อ่า อ้ายคำม่วนเฮานี่ล่ะนะคะ
อืม
ก็คือ ก็เลยบอกว่า อุ๊ย ได้ฟังความรู้สึกของเราแบบนี้ก็อยากเว้าสู่กันฟังพี่น้องค่ะ
เอาเฮาก็สาธุ
ว่าสาธุให้เกิดขึ้นอีหลีแหน่แหม
อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเนาะ
เนาะ ผ้าห่มแดง
ให้มีคน
แม่น
เอ่อ ให้มีคนประมูล ให้มีคนซื้อไป
ให้มีคนซื้อไป
ให้ได้
ตามที่ว่า
ให้ได้เงินล้านมาปิดหนี้ซอยครอบครัว
อุ๊ยขนคิงลุก
ไอ้คำมอด
โอ้ย ขนคิงลุกพี่น้องเอ้ย
สิลุกหยังเอาจั่งซี้ซะสาวน้ำยืน
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นสิเกิดขึ้นอีหลีบ่
สาวน้ำยืนเอาจั่งซี้ซะ
ฮะ จั่งใด
ของอีหล่าสีหยัง
สีแดง
ของข้อยก็มีสีดำ ๆ อยู่ผืนหนึ่ง ข้อยสิเอามา
พี่น้องคะ สีดำมันบ่เป็นมงคล เอาสีใด เอาสี <laughs> พี่น้องบ่สนใจอยาก
เอาสีแหล่ๆ
พี่น้องบ่สนใจอยากประมูลแหน่บ่พี่น้อง จักแสนสองแสนก็ได้
<chuckles> พกมาแต่น้อยพู้นเดะ ตั้งแต่เยี่ยวใส่ที่นอนพู้นน่ะ ยังบ่ทันได้ถิ้มอยู่เดะ
อันลูกชายก็มีเดะ มีเต่าเน่าตัวหนึ่งพี่น้อง
เออ
มีเต่าเน่าตัวหนึ่ง
เออ
ผู้ พี่น้องบ่สนใจอยากประมูลเต่าเน่าแหน่บ่ว่าซั้น
<chuckles> เออมันก็อาจสิมีรามีหยังขึ้นแหน่จั่ง้ซี้
โอ ย พี่น้องคะ เอาถ้าเกิดขึ้นอีหลีก็สาธุนำเด้อค่ะเด้อ
<laughs>
ดีใจนำบุญบารมี
อืม
อีหล่าอุ๋งอิ๋งจะแม่นคักหลายนะคะ เอาเว้าสู่กันฟังพี่น้อง แล้วก็เป็นกำลังใจซอยครอบครัวของอ้ายคำม่วน อ่า ต่อไปเนาะ เป็นกำลังใจเบิ่งแยงกันต่อไปคือว่านะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง สุขุสุคน อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ
นะครับ ให้เป็นเรื่องจริงนะครับ สวัสดีครับ